ต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิว
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหลายๆคนเจอปัญหาเรื่องเชื้อราที่เล็บมือนะคะ ซึ่งเชื้อราที่เล็บมือเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะ ถ้าใครมีอาการเหล่านี้อยู่ไม่ต้องมีคำถามนะคะ ว่ารักษาอย่างไร ดูคลิปนี้กันนะคะ ซึ่งวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะอาการนะคะเชื้อราที่เล็บในระยะแรกอาจไม่สามารถสังเกตได้ถึงอาการป่วยนะคะ ซึ่งความปกติก็จะเกิดขึ้นเมื่อเชื้อราเริ่มขยายตัวนะคะ โดยเกิดจากขอบเล็บแล้วค่อยๆขยายไปกลางเล็บค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นที่เล็บมือและและมักจะพบเล็บที่ติดเชื้อราอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เล็บค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ
เลยนะคะ เราก็ต้องเตรียมนะคะในส่วนของน้ำอุ่นก่อนนะคะและนะคะในส่วนที่สองก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ เราใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และเอามือแช่ลงไปในน้ำอุ่นค่ะ นะคะ แช่ไปอย่างน้อยๆนะคะสิบนาทีนะคะ ทั้งเล็บมือเล็บเท้าเลยก็ได้นะคะ ที่เป็นเชื้อรานะคะ เพราะน้ำส้มสายชูเนี่ยจะไปช่วยนะคะกำจัดเชื้อรานะคะ ตรงเล็บมือนะคะ แล้วก็เล็บเท้าได้ดีค่ะทีนี้นะคะ พอหลังจากสิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เช็ดมือนะคะ ให้สะอาด เช็ดเท้า หลังจากสิบนาทีผ่านไปเราเช็ดให้สะอาดนะคะ แล้วนะคะ ก่อนนอนหรือก่อนไปทำงานทุกครั้ง ให้เราทานะคะ บริเวณนะคะ มือและเท้าของเรานะคะบริเวณเล็บนะคะ ทาด้วยน้ำมันมะพร้าวค่ะ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะช่วยนะคะ ในเรื่องของการเป็นเชื้อราที่เล็บมือเล็บเท้าได้ดีค่ะ เดี๋ยวเราทากันค่ะ เราหยดน้ำมันมะพร้าวใส่มืออย่างนี้นะคะ แล้วทานะคะ บริเวณโดยเฉพาะเล็บมือเล็บเท้าของเรานะคะ แค่นี้แหละค่ะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนอย่าลืมเป็นอันขาดนะ สูตรนี้นะคะให้ทำก่อนนอนนะคะ ก็คือแค่ใส่นะคะผงขมิ้นนะคะ หรือจะใช้เป็นขมิ้นแคปซูลก็ได้นะคะ และก็ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ ให้เข้ากัน ให้เป็นตัวครีมเข้มข้นเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเป็นลักษณะตัวครีมเข้มข้นในลักษณะนี้นะคะ และใช้พอกทั้งมือและเท้าค่ะ เพื่อแก้ปัญหานะคะ นี่นะคะ เช็ดไว้นะคะ แต่วิธีนี้นุกแนะนำให้ทำเฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะคะ รับรองปัญหานะคะของนะคะ เชื้อราที่เล็บมือเล็บเท้าหมดไปแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสรรพคุณทั้งสองสิ่งนี้มีอะไรมั่งค่ะ
ตัวแรกนะคะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ น้ำมันน้ำมันมะพร้าวนะคะ มีกรดไขมันนะคะ ที่สามารถเป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ค่ะ อีกทั้งยังช่วยเล็บเท้าที่เป็นเชื้อราให้กลับมาเป็นสภาพปกตินั่นเองค่ะ ตัวที่สองค่ะ คือขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่มีนะคะ ก็สามารถเอาขมิ้นแคปซูลมาทำได้นะคะ ซึ่งนะคะเป็นฮีโร่ในการรักษาเชื้อราในเล็บเท้านะคะ เพราะขมิ้นนะคะอุดมไปด้วยสารที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรานะคะ และเชื้อราชนิดต่างๆนะคะ รวมถึงป้องกันให้กลับมาเป็นซ้ำนะคะ พูดง่ายๆ หายขาดนั่นเองค่ะ
หลังจากไปดูมาแล้วนะคะ เช้ามาเราก็อาบน้ำตามปกตินะคะ ตรงความเหลืองนี้มันก็หมดไป และก็ใช้น้ำมันมะพร้าวควบคู่กันไปค่ะ ไอเดียดีๆนี้นะคะ เป็นตำรับยาไทยนะคะ ที่มีมานานแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พวกนุกด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี